หากเราจะมองหาใครสักคนที่มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ แน่นอนว่าจะต้องมีชื่อของเขาอยู่ใน list ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเกือบจะต้องบอกลาวงการฟุตบอล หรือการกลับมาอีกครั้งของเขาในฟุตบอลระดับสูง เพื่อนๆอาจจะเดาได้นะครับว่าเขาคนนั้นคือใคร ใช่ครับ คริสเตียน Eriksen คริสเตียน Eriksen ลงเล่นในตำแหน่งจอมทัพให้กับมาริซิโอ Pochettino ใน TotthamhotSpurs และฝากผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการลงเล่น สามร้อยห้า นัด สามารถทำได้ หกสิบเก้า ประตู เก้าสิบ แอสซิสต์ โดยเขาช่วยยกระดับ TotthamhotSpurs ขึ้นไป และยังสามารถพาทีมไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ที่ TotthamhotSpurs พ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป สองประตูต่อศูนย์ และต่อมาในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด คริสเตียน Eriksen ตัดสินใจโบกมือลา TotthamhotSpurs เพื่อย้ายไปสวมเสื้องูใหญ่อินเตอร์มิลาน ที่ตอนนั้นคุมทีมโดยอันโตนิโอคอนเต้ และสามารถพาทีมคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาได้ และแล้วก็มาถึงเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของเขา ในศึกฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มระหว่าง Denmark พบกับฟินแลนด์ ในนาทีที่ สี่สิบสอง คนทั้งโลกถึงกับช็อกกับเหตุการณ์นั้น และต้องจดจำมันไปอีกนานแสนนาน คริสเตียน Eriksen ล้มลง ซึ่งเป็นจังหวะที่เขากำลังจะรับลูกทุ่มจากเพื่อนร่วมทีม ในจังหวะนั้นเอง ทุกคนต่างมึนงงว่าเกิดอะไรขึ้น และแล้วแอนโทนีเทเลอร์ก็เรียกแพทย์สนาม ทีมแพทย์สนามได้วิ่งลงมาและช่วยกันทำ ซี พี อาร์ และกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้า เพื่อนๆในทีมต่างพากันรุมล้อม ปิดบังภาพเอาไว้ไม่ให้สื่อมวลชนเห็น หลายคนถึงกับตกใจ ทุกคนต่างคิดว่าวันนั้นเราอาจจะเสีย Eriksen ไปแล้ว หลังจากพา Eriksen ออกจากสนาม เกมการแข่งขันได้ดำเนินต่อไป และผลจบลงด้วยผลชัยชนะของฟินแลนด์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ที่มีเหนือ Denmark โดยยูฟ่าเลือกให้ Eriksen เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดนั้น หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ผู้คนทั่วโลกต่างส่งกำลังใจให้เขา หลายคนคิดว่ายังไง Eriksen ก็คงต้องจบอาชีพตัวเองลงแล้วตั้งแต่วันนั้น โดยทางยูฟ่าและสมาคมฟุตบอล Denmark ได้ออกมายืนยันจากโรงพยาบาลว่า Eriksen นั้นรู้สึกตัวแล้ว หลังจากพักรักษาตัวจนอาการดีขึ้น ทางอินเตอร์มิลานได้ทำการยกเลิกสัญญาของคริสเตียน Eriksen เนื่องจากกฎของเกาโชเซเรียอาไม่อนุญาตให้นักเตะที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ลงเล่นในลีก วันนั้นชีวิตของเขามันเหมือนพังทลายลงไปทุกอย่าง เขาอาจจะต้องจบอาชีพที่เขารักมากที่สุด คือการเล่นฟุตบอล แต่ Eriksen ไม่ยอมแพ้ครับ และเหตุการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง Eriksen เริ่มต้นยืนขึ้นใหม่อีกครั้ง โดยมีทาง Ajax อัมสเตอร์ดัม อดีตต้นสังกัดของเขาสมัยที่เขายังเป็น wonderkid อยู่ อนุญาตให้ Eriksen เข้าไปฝึกซ้อมเพื่อเรียกความฟิต และสามารถกลับมาเล่นในระดับอาชีพได้อีกครั้ง แน่นอนว่าคนที่อนุมัติเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือ ErikTenHag ที่รับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมของ Ajax อัมสเตอร์ดัมในตอนนั้น และปัจจุบันยังเป็นโค้ชให้กับ Eriksen ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่ทุกอย่างดูจะผ่านไปได้ด้วยดี คราวนี้ถึงเวลาที่เขาต้องหาทีมเพื่อลงเล่น และก็เป็นทาง Brentford ที่มอบโอกาสนั้นให้กับเขา เนื่องจากพรีเมียร์ลีกไม่ได้มีข้อห้ามเกี่ยวกับนักเตะที่มีปัญหาหัวใจลงเล่น Brentford ในตอนนั้นผลงานไม่สู้ดีเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ Eriksen ก้าวเข้ามาในสโมสร เขามีส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับ Brentford ให้อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไป ตัดมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลถัดมา ErikTenHag เข้ามารับตำแหน่งกุนซือของทัพปีศาจแดง และต้องเข้ามาแก้ปัญหามากมายภายในทีม ซึ่งปัญหาหลักๆของทีมตอนนั้นคือกองกลาง ประจวบเหมาะกับเวลานั้นที่ Eriksen หมดสัญญาระยะสั้นกับ Brentford พอดี โดยทาง Brentford ได้ทำการโน้มน้าว Eriksen ให้อยู่กับทีมต่ออย่างถาวร แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยื่นข้อเสนอเข้ามา ซึ่งนั่นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโอกาสสำคัญครั้งใหญ่ของเขา ที่จะได้เล่นในระดับท็อปอีกครั้ง และอาจเรียกได้ว่ามันคือรถไฟขบวนสุดท้ายของเขา หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วน Eriksen ตัดสินใจเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าการที่เขาเลือกมาอยู่กับยูไนเต็ด เขาไม่สามารถลงตัวจริงได้ทุกนัด เพราะความเข้มข้นมันต่างกับที่ Brentford อย่างมาก แต่กลับกัน Eriksen คือผู้เล่นชุดหลักเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จนแทบจะเรียกได้ว่าคือหัวใจสำคัญของทีมก็ว่าได้ เขามีส่วนอย่างมากที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกระดับขึ้นไปอีกขั้น และทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าสองนัดแรกจะแพ้ให้กับไบรตันและ Brentford ทีมที่ให้โอกาสเขากลับมาลงสนามอีกครั้ง โดย Eriksen ทำไปทั้งสิ้น เจ็ด แอสซิสต์กับอีก หนึ่ง ประตูในพรีเมียร์ลีก หนึ่ง ประตูในคาราบาวคัพ และ สอง แอสซิสต์ในยูโรปาลีก โดยในเกม เอฟ เอ คัพ Eriksen ได้รับอาการบาดเจ็บจากการเข้าบอลหนักของแอนดี้แคโร จนต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวนานถึง สาม เดือน แต่ล่าสุด Eriksen ก็สามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้ามาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์ที่เหลือก่อนที่จะจบฤดูกาลนี้ และเขาน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ทำผลงานออกมาได้ดีที่สุดในฤดูกาลแรกของ ErikTenHag และนี่คือเรื่องราวของคริสเตียน Eriksen กองกลางชาว Denmark ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ ยังไงช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องตัวหลักของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ